โรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่สุวรรณภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสามหนึ่ง หมู่ที่ ยี่สิบ ตำบล สะครู อำเภอ สุวรรณภูมิ จังหวัด ร้อยเอ็ด โรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่สุวรรณภูมิ จัดการศึกษาสองระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา จัดการศึกษาระดับปฐมวัย โดยจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ตามแนวคิดมอนเตสซอรี แบบคละอายุ สามถึงห้า ปี โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และบูรณาการสเต็มศึกษา จัดการศึกษาโครงการพิเศษ ห้องเรียน Gifted Programs ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ชั้นละ หนึ่ง ห้องเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดโครงการห้องเรียนพิเศษ มอนเตสซอรี อนุบาลหนึ่ง สามขวบ ภายใต้การกำกับดูแลของนายสุพลสิงห์สถิต ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่สุวรรณภูมิ นางพิสมัย กิติวัฒนพล และนางสาวกุลเศรษฐศิริปานบุตรดา รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่สุวรรณภูมิ ส่วนที่สอง รูปแบบนวัตกรรมการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เอ เอ็ม เอส Model
เดิมโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่สุวรรณภูมิ มีระบบประกันคุณภาพภายใน ภายใต้รูปแบบนวัตกรรม เอ เอ็ม เอส Model A Association คือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผน M Motivation คือ แรงกระตุ้น แรงขับเคลื่อนภายใน S Success คือ ผลสัมฤทธิ์จากการดำเนินงาน นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา จากการที่โรงเรียนได้เข้าร่วมการทดลองใช้ต้นแบบนวัตกรรมคุณภาพ เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา รางวัล IQA Award จึงได้มีการเปลี่ยนแปลงการใช้รูปแบบนวัตกรรม เอ เอ็ม เอส Model เพื่อพัฒนาคุณภาพภายในโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่สุวรรณภูมิ โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อน
พี ดี ซี เอ คือ วงจรการบริหารงานคุณภาพ ประกอบด้วย P Plan คือการวางแผนงานจากวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่ได้กำหนดขึ้น D Do คือ การปฏิบัติตามขั้นตอนในแผนงานที่ได้เขียนไว้อย่างเป็นระบบและมีความต่อเนื่อง C Check คือ การตรวจสอบผลการดำเนินงาน ในแต่ละขั้นตอนของแผนงานว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขแผนงานในขั้นตอนใด A Action คือ การปรับปรุงแก้ไขส่วนที่มีปัญหา หรือถ้าไม่มีปัญหาใดๆ ก็ยอมรับแนวทางการปฏิบัติตามแผนงานที่ได้ผลสำเร็จ เพื่อนำไปใช้ในการทำงานครั้งต่อไป รูปแบบนวัตกรรม การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เอ เอ็ม เอส Model A Association โรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่สุวรรณภูมิ มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผน โดยมีโครงสร้างระบบบริหารงาน แบ่งเป็น สี่ กลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล กลุ่มงานบริหารทั่วไป การบริหารงานระดับสายชั้น และการบริหารงานระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ทุกฝ่ายที่มีส่วนเข้ามา มีบทบาท และมีส่วนร่วมในการกำหนดภาพความสำเร็จ โดยกำหนดมาตรฐานสถานศึกษา ผ่านวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย กลยุทธ์ และแผนงาน โครงการ กิจกรรม เพื่อให้เกิดกระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่สุวรรณภูมิ สู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนด นวัตกรรมโมเดลการบริหาร และการจัดการระบบการประกันคุณภาพการศึกษา M Monitoring มีการกำกับติดตาม และสอบถามอย่างใกล้ชิด มีการรายงานโครงการหรือกิจกรรม เมื่อสิ้นปีการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยี มีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ และมีการจัดการนิเทศห้องเรียนคุณภาพ ระดับโรงเรียน ระดับศูนย์เครือข่าย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเรียนที่ หนึ่ง โดยโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่สุวรรณภูมิ มีผลการนิเทศห้องเรียนคุณภาพ ระดับศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพที่ สาม อยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ S Success ผลสัมฤทธิ์ทางการดำเนินงาน นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพ การศึกษา เพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน สู่คุณภาพองค์กร คุณภาพครู และคุณภาพนักเรียน ด้านองค์กร โรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่สุวรรณภูมิ ผ่านการประเมินรอบที่หนึ่ง บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นโรงเรียนต้นแบบของการจัดการเรียนการสอนปฐมวัย ตามแนวคิดมอนเตสซอรี่ แบบคละอายุ สามถึงห้า ขวบ มีสถานศึกษาหลายแห่งขอเข้าศึกษาดูงานตลอดปีการศึกษา และได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้าเรียนเป็นจำนวนมาก
กิจกรรมเปิดโลกวิชาการ เปิดบ้านแห่งการเรียนรู้ Open House ระดับปฐมวัย พิธีมอบ วุฒิบัตรนักเรียน ชั้นอนุบาลปีที่ สาม บัณฑิตน้อย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่สุวรรณภูมิ คำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา จนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ห้า ปีซ้อน จากกระทรวงแรงงาน โรงเรียนมีรูปแบบการนิเทศภายใน จนได้รับรางวัล รูปแบบการนิเทศภายในที่เป็นแบบอย่าง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านครู ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม สพฐ โอเบ็กซ์ อวอร์ด ระดับประถมศึกษา กิจกรรมนักเรียนด้านวิชาการ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลดีเยี่ยม รูปแบบหรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับที่ หนึ่ง เหรียญทอง ครูผู้ฝึกสอน การประกวดโครงงานอาชีพ ประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอน ระดับเหรียญทอง ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลายรายการ ดังนี้
การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันเครื่องร่อน ประเภท ร่อนนาน ปล่อยด้วยมือ ประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การประกวดมารยาทไทย ประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การประกวดมารยาทงามอย่างไทย นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และการประกวดแปรรูปอาหาร ประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ด้านนักเรียน นักเรียนมีผลคะแนนการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ รายบุคคลสูงสุด เก้าสิบหกจุดแปดแปด คะแนน ในรายวิชาภาษาอังกฤษ คะแนนสูงสุด เก้าสิบ คะแนน ในรายวิชาภาษาไทย และคะแนนสูงสุด เจ็ดสิบ คะแนน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และยังมีผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ เพิ่มสูงขึ้นทุกปี นักเรียนมีผลคะแนนการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ในรายวิชาคณิตศาสตร์ และภาษาไทย หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนได้รับการทดสอบ โครงการทดสอบความรู้ บริษัทเสริมปัญญา ในรายวิชาภาษาไทย เป็นอันดับที่หนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้รับรางวัลโครงการประเมิน และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ทีเด็ด ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ อันดับที่ หนึ่ง สอง และ สาม ของจังหวัดร้อยเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถสอบเข้าเรียนต่อห้องเรียนพิเศษ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในโรงเรียนชั้นนำได้เป็นจำนวนมาก
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนมีผลคะแนนการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ รายบุคคล หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ และรายวิชาภาษาอังกฤษ และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถสอบเข้าเรียนต่อห้องเรียนพิเศษในโครงการ Gifted Program อี ไอ เอส Program Excellence Bloom และยังสามารถสอบเข้าเรียนต่อในรอบความสามารถพิเศษ รอบทั่วไปของโรงเรียนชั้นนำได้เป็นจำนวนมาก
ส่วนที่ สาม ผลที่เกิดจากการใช้รูปแบบนวัตกรรม การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เอ เอ็ม เอส Model โรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่สุวรรณภูมิ เป็นองค์กรแห่งการเรียนที่ได้รับการยอมรับ และได้รับความสนใจ ขอเข้าศึกษาดูงานจากสถานศึกษา หน่วยงานต่างๆ มากมาย อย่างต่อเนื่อง เพราะโรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง มีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ มีภาวะผู้นำ มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ เกิดการบริหารจัดการคุณภาพทั้งระบบ ทุกฝ่ายร่วมมือกัน ขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายใน ส่งผลให้ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นในการจัดการคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โดยมีนักเรียนจากภายในเขตพื้นที่ และภายนอกเขตพื้นที่เข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา